ข้าวเช้านี้ก็เป็นนะแกงหอยที่ไปหามาเมื่อวานนะครับ
ผัก
ผักกระโจง
ที่ไปหา
ผักกันโจง
ที่ไปหามา
นะฮะ แซ่บหลายแซ่บหลายนะกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะมีแจ่วนะกินกับผักลิ้นฟ้าย่างนะครับ ปลาส้มด้วยโอ้โหนะฮะกินข้าวอยู่ดีๆเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับตรงนี้ฮะ
ไม่ได้ใส่ไข่นะเพราะว่าครูแอนจะไม่กินไข่
อุ้ย
น้ำพริกมากินนี่กินอิ่มบ่สื่อน่ะ
บาส กำลังกินอยู่
ฮันน่าเอาน้องมาหน่อไม้ต้มน่ะ
ไหนไหนไหนหน่อไม้ต้มไหนอ้าวไหน ไหนหน่อไม้ต้ม ไหนอะ หน่อไม้ต้มอยู่ไหนอะ
วันนี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น มีแม่ผู้ใหญ่ มีแม่แบบเสือ
พ่อผู้ใหญ่ไหนหน่อไม้ต้ม
พ่อพ่อพ่อผู้ใหญ่นำอะไรมานะคะพ่อผู้ใหญ่นำอะไรมานะคะ โอ้โห
กินแล้วโอ้
นี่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 
มาเอาแม่แอน
โอ้
แม่ไม่ได้ใส่ไข่นะเพราะว่าครูแอนจะกินบ่ได้
บวชฟักทองนะฮะใส่ใบเตยหอมฉุมฉุยฉุยฉุย
บวชฟักทอง
อ่ะแล้วตกลงหน่อไม้ต้มอยู่ไหน
อยู่รถดิแม่ไม่ได้เอาหุ่นบ่
เนี่ยค่ะแม่ผู้ใหญ่บวช
ไม่มี
โอ้ลืมบ่
ทองนะคะให้กับเรานะคะ เนี่ยค่ะ
หน่อไม้ต้มทิพย์
หน่อไม้ต้มทิพย์นะฮะ คือแม่ผู้ใหญ่เอาแจ่วมานะครับจะมากินข้าวเช้าด้วยกันที่นี่แต่ไม่ได้เอาหน่อไม้ต้มมา
โอ้บังลืมหน่อไม้ต้มบ่เพื่อขึ้นไม่โจมหุ่นเพื่อแม่สะ ขับรถไปเอาปะ พ่อแม่ละขับรถเสือไปเอา
เดี๋ยวเสือไปเอาก็ได้
อืม
อยู่กับใครอยู่ตรงไหนอ่ะ
หน้าบ้านคุณแล้วเสือกระโตะไว้อยู่
อยู่ในหน้าบ้านหรือตรงครัว
อยู่อยู่บ้านคนละไปถามลูกชายไปเสือไปเอาปะ โอ้ยมันไม่ได้ลักลีป่านนี้ได้ไปเอาปะเสือ
ฮะ ลืมชัวร์ๆแล้วใช่ไหม
ลืมแล้ว
ทำหน้างงๆว่าทำไมลืมได้ยังไงให้หน่อยทำหน้างงๆนี่
งงลืมลืมหน่อไม้ต้มไปไปเอา
<laughs>
แม่ผู้ใหญ่ลืม
เอาแจ่วมานะฮะแต่ลืมหน่อไม้ต้มนะฮะโอ้
อลังการเนาะ เสือไปเอาไป เอาไว้กิน
เสือไปเอาไปวะ
เดี๋ยวเธอไปเอา
นี่แหละกินตอนเช้านี่ไม่ได้กินข้าว
เกิดเหตุการณ์อะไรคะแม่
ไม่ได้กินข้าวก็เชิญกินข้าว
ลืมหน่อไม้ต้ม
เอาแจ่วมาแต่ลืมหน่อไม้ต้ม
เอาแจวมา
เอาแก้วนี่แก้วนี่
แจวมาแล้วลืมหน่อไม้ต้มได้ไง
แกงหอยไปหาเมื่อวาน
ไม่ห่วยก็ได้ผลึกก็ได้นี่คือจิมมี่มาค่ะมาจับเอา ในกะทิละลายล่ะ
โอ้ไว้นี่แหละครับ ให้
ใครจะกินก็มาเอาเนาะ
ตรงนี้เป็น center เลย
ดีแล้วไปตรงเนี้ยเหมาะมาก
กบมากินข้าวลูกชาย
จ้า
อ่าโอเคเดี๋ยวไปเสือนะจะขี่นะฮะน้องเขียวไปเอาหน่อไม้ต้มก่อนนะครับ
เสือว่าเอาให้นะแม่
อ้าวเขาคอมเมนต์มาว่าเจ้ากับจิมมี่น่ะเป็นชู้กันโอ้ยก็ลูกชายค่อย
ให้แม่มาเอาเองว่ะ
เดี๋ยวเสือไปเอาเองโอเคครับ
ไปเสือไปเอา
ไปแล้วนะครับผม
โอ้ยมันเป็นบ้า
มันอยู่ร้อนใสๆนั่นแหละ
ครับ